Jarhead พลหำสงครามนรก 2 ทหารสหรัฐในอัฟกานิสถานหน่วยจัดการและขนส่งเสบียง พวกเขาเพิ่งกลับมาจากการทำภารกิจส่งเสบียง ให้กับทหารลาดตระเวนคอฟลาที่เมืองเฮลแมน พวกเขาถูกโจมตีขณะที่กำลังขนถ่ายเสบียงทำให้หัวหน้าหมู่ของทีมพวกเขานะครับตายในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ พอมาถึงที่ฐานพันตรีเจมส์เขาก็ได้เรียกตัวผู้หมู่คริสเข้าไปคุย ผู้พันก็อยากให้คริสนะครับรับตำแหน่งหัวหน้าหมู่แทนจ่านิกสันที่โดนยิงตายไป ทีแรกคริสเขาก็ไม่ค่อยอยากรับสักเท่าไหร่ เพราะถ้าหมดสัญญาเขาก็กะจะกลับไปอยู่กับครอบครัวของเขานะครับ แต่ผู้พันเขาก็อยากให้เป็นเพราะพรุ่งนี้หน่วยของเขาต้องออกไปส่งเสบียงนอกค่าย คริสเขาก็เลยปฏิเสธไม่ได้ หน่วยจัดการเสบียงก็มีอยู่หลักๆ ก็คือคริสเพิ่งได้รับตำแหน่งหัวหน้าหมู่ไป แล้วก็เคสเนอร์ ซาโต้ ลี และก็แดนนี่นะครับ เป็นทหารยิงคนเดียวในหน่วย พอเช้าทุกคนก็ได้ออกมาเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะออกไปทำหน้าที่ ผู้พันเขาก็ได้มาแจ้งข้อมูลจุดที่พวกเขาต้องไปส่งเสบียง พวกเขาต้องไปส่งที่ฐานทัพหน้าอูเลตเพราะผู้คนที่นั่นบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก พวกเขาต้องการเสบียงอย่างด่วน ซึ่งเส้นทางที่พวกเขาใช้นะครับมันก็อันตรายมากเช่นกัน ผู้พันเขาได้แนะนำตัวซาฟานให้ทุกคนได้รู้จัก เขาอยู่กองทัพแห่งชาติอัฟกัน ผู้พันได้ให้มาร่วมภารกิจนี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าเคสเนอร์จะไม่ค่อยปลื้มเขาสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นคนที่นี่ ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจ แต่มันเป็นคำสั่ง เมื่อให้ร่วมงานกันก็ต้องทำตามอยู่ดี หลังจากเตรียมตัวก็เรียบร้อย ทั้งหมดก็ได้ออกเดินทาง พวกเขาออกเดินทางจากค่ายนะครับไปได้สักพัก รถขนเสบียงคันด้านหน้าก็ได้หยุด พวกเขาเห็นกองขยะนะครับ และอาจจะมีระเบิดอยู่ในนั้น คริสเขาก็ได้รายงานไปยังค่าย และทางค่ายก็จะส่งหน่วยกู้ระเบิดมาให้พวกเขานะครับ และบอกให้พวกเขาอยู่เฉยๆ พวกเขาก็รอไว้สักพักใหญ่เลยครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมงก็ยังไม่มีหน่วยกู้ระเบิดมา ซาฟานเขาก็เหมือนจะทนไม่ไหว เขาได้ลงจากรถเพื่อไปสำรวจที่กองขยะ และเขาก็เจอการระเบิดแรงสูงจริงๆครับ คริสกับเคสเนอร์บอกให้เขาอย่าเข้าไปยุ่ง ให้รอหน่วยเก็บกู้ระเบิดมา แต่เขาคงขี้เกียจรอครับ เอาครีมขึ้นมาตัดสายไฟเองเลย และก็โชคดีครับที่ระเบิดไม่ทำงาน เคสเนอร์นะครับก็เลยเดินเข้าไปชกหน้าเขาทีหนึ่งนะครับข้อหาที่ไม่ยอมฟังคนอื่น และทำให้ทุกคนนะครับตกอยู่ในความเสี่ยง หลังจากที่ระเบิดไม่ทำงาน พวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อ จนมาถึงเขตของตาลิบันนะครับ อีกไม่ถึง 2 ชั่วโมง พวกเขาก็จะถึงจุดส่งเสบียง แต่อยู่ๆพวกเขาก็เจอกับทหารสหรัฐที่มาขวางทางพวกเขานะครับ และขอความช่วยเหลือ คริสเขาก็ได้ลงไปสอบถามนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าเขาคือจอห์นหน่วยซิลที่ 10 พวกเขาเหลือกันอยู่ 2 นายนะครับ แล้วก็พลเรือนอีก1คน พวกเขาขอถิ่นรถออกมาจากพื้นที่ด้วย พอคุยกันเสร็จทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกันต่อนะครับ แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ พวกเขาก็โดนโจมตี พวกศัตรูนะครับได้กระหน่ำยิงมาใส่รถของพวกทหารทำให้รถบรรทุกที่ขนเสบียงคันหนึ่งก็ตกเขาไป และอีกคันก็ระเบิดพลขับที่อยู่ในรถขนเสบียงก็ไม่รอด ทหารที่เหลือก็ได้ลงจากรถแล้วก็ได้ยิงตอบโต้กับพวกศัตรู ซาโตเขาก็ตกใจนะครับทำอะไรไม่ถูกพวกศัตรูก็ได้บุกเข้ามาเรื่อยๆลีเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยเข้าไปช่วยพวกศัตรูก็ได้ยิงสวนกลับมาโดนลีเข้าไปเต็มๆและพวกทหารก็ยิงโต้ต่อกับพวกศัตรูนะครับจนสามารถจัดการกับพวกศัตรูได้จนหมดพอทุกอย่างสงบลงพวกทหารก็มาเช็คคนเจ็บพวกเขาต้องเสียพลขับที่อยู่บนรถเสบียงทั้งสองคันและลีที่โดนยิงเขาก็ไม่รอดพร้อมกับทหารหน่วยซิลที่เป็นลูกน้องของจอห์นด้วยพวกเขามัวแต่เสียใจอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละครับต้องรีบออกจากพื้นที่ก่อนที่พวกตาลิบันจะยกพวกมาอีกก่อนหน้านี้ทีมของคริสเป็นแค่ทีมลับแต่ตอนนี้พวกเขาต้องมาเป็นทีมรุกเพื่อช่วยพลเรือนหนึ่งคนไปที่ปลอดภัยซึ่งเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าผู้หญิงที่เขาต้องช่วยเธอคือใครกันแน่พวกเขาเดินทางจนมืดครับและก็ได้หยุดพักช่วงเช้าก็ได้ออกเดินทางกันต่อจ่าจอนบอกกับคริสนะครับว่าเขามีเพื่อนที่เป็นตำรวจในหมู่บ้านมีนาห่างไป12 กิโลน่าจะพอช่วยพวกเขาได้พวกเขาต้องเดินทางไปที่หมู่บ้านและระหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินไปยังหมู่บ้านพวกเขาก็เจอกับมือสไนซุ่มโจมตีอยู่แต่จ่าจอนกับคริสนะครับทั้งคู่ก็ได้เข้าไปจัดการนะครับถึงจะทุลักทุเลนิดนึงแต่ก็จัดการได้หลังจากจัดการมือสไนเปอร์เสร็จพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อพวกเขาเดินทางจนมาเจอไร่ฝิ่นครับคริสก็พูดขึ้นมาว่าเจอไร่ฝิ่นที่ไหนพวกตาลิบันก็อยู่ที่นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับพวกตาลิบันก็ได้ขับรถมาจริงๆทั้งสองฝ่ายได้ยิงต่อสู้กันฝ่ายทหารจัดการได้หมดครับแต่มันก็ไม่จบแค่นั้นพวกศัตรูมันได้มาเพิ่มครับจ่าจอนก็เห็นนะครับก็เลยออกไปยิงสกัดให้กับทุกคนทำให้เขาโดนยิงนะครับแต่ก่อนที่เขาจะล้มลงเขาก็ได้จัดการกับศัตรูไปจนหมดพอเสียงปืนเงียบลงนะครับคริสเขาก็ได้ออกมาดูจ่าจอนจ่าจอนแกก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าแกคงไม่ไหวแล้วและขอร้องให้คริสทำภารกิจคุ้มครองพลเรือนหญิงที่มากับพวกเขานะครับไปที่ปลอดภัยให้ได้หลังจากพูดเสร็จเขาก็สิ้นใจคริสเขาก็ได้เรียกพลเรือนหญิงนะครับเข้าไปคุยก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจช่วยพวกเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเธอคือใครและเธอก็มีชื่อว่าดนุชเป็นนักเคลื่อนไหวเธออยากเรียกร้องสิทธิ์ให้คนของเธอที่นี่นะครับได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐเธอต้องไปที่ประชุมสหประชาชาติเพื่อที่จะขึ้นไปปราศัยเรื่องมนุษยชนแต่พวกตาลิบันไม่ยอมพยายามที่จะจับตัวเธอไปจัดการหลังจากรู้ข้อมูลคร่าวๆของเธอนะครับคริสก็ตัดสินใจช่วยเธอและได้เดินทางกันต่อไปที่หมู่บ้านมีนาตามที่จ่าจอนเคยบอกไว้ส่วนทางด้านกองทัพพวกเขาก็ไม่คิดที่จะปล่อยทหารทิ้งนะครับผู้พันก็พยายามที่จะสั่งทุกหน่วยออกค้นหาแต่เนื่องด้วยสภาพอากาศตอนนี้เกิดพายุทะเลทรายจึงทำให้ไม่สามารถนำเครื่องขึ้นเพื่อค้นหาทางอากาศได้และสัญญาณวิทยุก็โดนรบกวนอีกติดต่อใครที่อยู่นอกค่ายก็ไม่ได้ตอนนี้ทหารที่เหลือก็ต้องเอาชีวิตรอดกันเองไปก่อน ตัดกลับมาทางด้านทหารพอมาถึงหมู่บ้านเหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะปกติดียกเว้นมีคนคนหนึ่งในหมู่บ้านนั้นนะครับถือกล้องวิดีโอคอยถ่ายพวกเขาไว้ตลอดเวลาพวกทหารเขาก็ได้มาเจอกับตำรวจสองนายที่อยู่ในหมู่บ้านนี้คุยกันไปได้สักพักนะครับเหตุการณ์ก็เริ่มไม่สงบแล้วพวกตาลิบันได้ยกพวกมาถึงในหมู่บ้านไอคนที่ถือกล้องนั่นแหละครับชี้เป้าว่าอยู่หลังไหนหลังจากนั้นก็เปิดฉากยิงต่อสู้กันสนั่นหวั่นไหวตำรวจสองนายนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านพวกเขาก็ร่วมสู้กับฝ่ายทหารแต่พวกเขาก็ไม่รอดนะครับโดนพวกตาลิบันสอยร่วงไป พวกทหารก็พยายามที่จะพาดนุชหนีไปทางด้านหลังแต่พวกศัตรูก็ได้ยิง RPG เข้ามาใส่พวกเขาโดนซาโต้เข้าไปเต็มๆครับส่วนคนอื่นๆก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางและพวกตาลิบันก็ได้เข้ามาจับตัวดนุชไปกว่าพวกทหารจะหายมึนจากแรงระเบิดพวกตาลิบันมันก็ได้ไปไกลแล้วครับหลังจากพวกตาลิบันได้จับดนุชไปแล้วทหารทั้ง4นายที่เหลือนะครับก็ได้มานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงต่อคริสเขาก็บอกนะครับว่าเขาจะไปช่วยแต่เคสเนอร์บอกว่ามีแค่4คนจะไปลุยกับกลุ่มตาลิบันทั้งฝูงเพื่อช่วยคนที่พวกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือใครกันแน่เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆซาฟานเขาก็บอกนะครับว่าเขารู้ว่าเธอคือใครเขาบอกว่าดนุชน่ะคือความหวังให้กับผู้คนในประเทศนี้หลังจากที่ไม่เคยมีมานานทหารกระสุนการรบไม่ได้ช่วยให้ประเทศนี้ดีขึ้นความหวังของทุกคนทุกคนชอบเธอเธอได้ลุกขึ้นสู้ให้ประเทศนี้ดีขึ้นและซาฟานนะครับก็รู้ว่าเธอยังไม่ตายแน่นอนเพราะพวกตาลิบันหัวรุนแรงนะครับจะทำพิธีปาหินใส่เธอพรุ่งนี้เช้าที่โมนาลาฟิตซาฟานเขารู้จักที่นี่ดีครับพวกเขาคือนาวิกเป็นปลายหอกปลายดาบให้กับกองทัพพวกเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในสงครามและจะไม่ยอมปล่อยให้เธอตายแน่ๆทหารทั้งสี่เลยตัดสินใจที่จะไปช่วยดนุชทั้งหมดรอจนรุ่งสางและได้พากันออกไปทำภารกิจช่วยตัวประกันทั้งหมดค่อยๆลอบเข้าไปในฐานทัพของพวกตาลิบันพยายามเข้าไปให้เงียบที่สุดพยายามไม่ให้มีการปะทะพวกทหารเขาได้เข้ามาจนถึงด้านในนะครับแล้วก็เข้าใกล้จุดที่คิดว่าตาลิบันนะครับมันจับดนุชไว้พวกทหารก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยให้เงียบที่สุดแต่พวกตาลิบันนะครับก็เห็นซะก่อนจึงเกิดการยิงปะทะกันส่วนไอ้คนที่เฝ้าดนุชนะครับเมื่อเห็นว่านาวิกของสหรัฐมาช่วยเลยหยิบมีดนะครับเพื่อที่ขึ้นมาจัดการดนุชเธอก็แหกปากร้องนะครับทำให้คริสเขาได้ยินและก็ขึ้นมาช่วยเธอได้ทันอย่างหวุดหวิดหลังจากได้ตัวดนุชพวกทหารก็ต้องรีบพาตัวออกจากพื้นที่พวกตาลิบันมันก็มีเยอะจริงๆครับรัวปืนใส่พวกทหารอย่างไม่ยั้งกระสุนบินว่อนเต็มไปหมดส่วนพวกทหารนะครับก็มีกระสุนอย่างจำกัดพวกเขาต้องมั่นใจว่าจัดการได้ค่อยยิงพวกเขาวิ่งจนมาถึงปากทางออกคริสและแดนนี่พาดนุชวิ่งผ่านมาได้พอดีแต่เคสกับซาฟานนะครับพวกเขาก็โดนตาลิบันนะครับขึ้นมาดักยิงพอดีพวกศัตรูอยู่กันเป็น10เลยครับพวกเขาผ่านไปไม่ได้แน่จึงได้บอกให้คริสกับแดนนี่พาดนุชหนีไปก่อนไม่งั้นไม่มีใครรอดสักคนแน่คริสเขาก็ไม่มีทางเลือกนะครับจำเป็นต้องออกไปก่อนเคสเนอร์กับซาฟานพวกเขาก็พยายามที่จะยิงโต้ตอบกับพวกศัตรูแต่เคสเนอร์เขาก็พลาดท่าครับโดนยิงไปนัดหนึ่งและดูเหมือนว่าทั้งคู่ตอนนี้ก็ไม่มีทางที่จะหนีออกไปได้จึงตัดสินใจพลีชีพครับออกไปยิงกราดพวกตาลิบันนะครับแต่พวกมันก็มีเยอะกว่าพวกเขาได้ทำดีที่สุดแล้วกับหน้าที่ที่พวกเขาได้รับมาส่วนทางด้านกลุ่มของคริสนะครับที่วิ่งตรงออกมายังทางออกพวกเขาก็เจอกับกลุ่มศัตรูอีกกลุ่มนะครับยิงตอบโต้กันอย่างดุเดือดจนเหลือกระสุนแม็กสุดท้ายแล้วครับพวกเขาต้องยิงเพื่อหวังผลเท่านั้นและสุดท้ายพวกเขาก็สามารถจัดการศัตรูได้หมดนะครับและก็ได้ใช้รถของพวกศัตรูขับหนีพวกเขาหนีมาถึงค่ายจนได้ดนุชเธอก็ได้ไปทำหน้าที่ของเธอ คริสเขาก็ได้กลับมาหาภรรยาของเขา เขาไม่ได้อยู่กับเธอ แม้วันที่เธอคลอดลูกให้กับเขา แต่เขาก็ยังโชคดีที่ได้กลับมาเจอทุกคน แต่นาวิกอีกหลายคนที่ตาย ครอบครัวของเขาก็ต้องอยู่กับความต้องการเสียสละอย่างเหลือทนของพวกเขา พวกเขาได้เซ็นสัญญามาเป็นทหาร เพราะพวกเขารักชาติ และพวกเขาก็ทำหน้าที่ของพวกเขาอย่างเต็มที่แล้ว หวังว่าทุกคนคงสนุกกับหนังที่เอามาสปอยให้ฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในภาคที่ 3 ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ